จิตตคฤหบดีในมัชฌิกาสันทนคร เห็นพระมหานามเถระภายในพวกภิกษุปัญจวัคคีย์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ เลื่อมใสในอิริยาบถของพระเถระแล้ว จึงรับบาตรนิมนต์ให้เข้าไปสู่เรือน ให้ฉันแล้ว ในการเสร็จภัตกิจ สดับธรรมกถา บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว เป็นผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ใคร่เพื่อจะทำอุทยานของตน อันชื่อว่าอัมพาตกวันให้เป็นสังฆาราม จึงหลั่งน้ำลงไปในมือของพระเถระ มอบถวายแล้ว ในขณะนั้น มหาปฐพีทำน้ำที่สุดก็หวั่นไหว ด้วยบอกเหตุว่า พระพุทธศาสนาตั้งมั่นแล้ว มหาเศรษฐีให้สร้างวิหารใหญ่ในอุทยาน ได้เป็นผู้มีประตูเปิดไว้ เพื่อพวกภิกษุผู้มาจากทิศทั้งปวงแล้ว พระสุธรรมเถระได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในมัชฌิกาสัน โดยสมัยอื่น พระอัครสาวกทั้งสอง สดับกถาพรรณนาคุณของจิตตคฤหบดีแล้ว ใคร่จะทำความสงเคราะห์แก่คฤหบดีนั้น จึงได้ไปสู่มัชฌิกาสันทนคร จิตตคฤหบดีทราบการมาของพระอัครสาวกทั้งสองนั้น จึงไปต้อนรับสิ้นทางประมาณกึ่งโยชน์ พาพระอัครสาวกทั้งสองนั้นมาแล้ว นิมนต์ให้เข้าไปสู่วิหารของตน ทำอาคันตุกะวัตรแล้ว อ้อนวอนพระธรรมเสนาบดีว่า ท่านผู้เจริญ กระผมปรารถนาฟังธรรมกถาสักหน่อย ครั้งนั้นพระเถระกล่าวกับเขาว่า อุบาสก อาตมาทั้งหลายเหน็ดเหนื่อยแล้วโดยทางไกล อนึ่งท่านจงฟังเพียงนิดหน่อยเถิด ดังนี้แล้วก็กล่าวธรรมกถาแก่เขา คฤหบดีนั้นฟังธรรมกถาของพระเถระอยู่แล บรรลุอนาคามิผลแล้ว เขาไหว้พระอัครสาวกทั้งสองแล้ว นิมนต์ว่า ท่านผู้เจริญ พรุ่งนี้ขอท่านทั้งสองกับภิกษุพันรูป รับภิกษาที่เรือนกระผมเถิด แล้วนิมนต์พระสุธรรมเถระเจ้าอาวาสภายหลังว่า ท่านขอรับ พรุ่งนี้แม้ท่านก็พึงมากับพระเถระทั้งหลาย พระสุธรรมเถระนั้นโกรธว่า อุบาสกนี้นิมนต์เราภายหลัง จึงห้ามเสีย แม้อันคฤหบดีอ้อนวอนอยู่บ่อยๆ ก็ห้ามแล้วนั่นแล อุบาสกกล่าวว่า ท่านจักปรากฏขอรับ แล้วหลีกไป ในวันรุ่งขึ้น จัดแจงทานใหญ่ไว้ในที่อยู่ของตน ในเวลาใกล้รุ่งแล แม้พระสุธรรมเถระคิดว่า คฤหบดีจัดแจงสักการะเช่นไรหนอแล ในเวลาใกล้รุ่งแล แม้พระสุธรรมเถระก็คิดว่าคฤหบดีจัดแจงสักการะเช่นไรหนอ เพื่อพระอัครสาวกทั้งสอง พรุ่งนี้เราจักไปดู แล้วได้ถือบาตรและจีวรไปสู่เรือนของคฤหบดีนั้นแต่เช้าตรู่ พระสุธรรมเถระนั้น แม้อันคฤหบดีกล่าวว่า นิมนต์นั่งเถิดขอรับ ก็กล่าวว่า เราไม่นั่ง จักเที่ยวบิณฑบาต แล้วตรวจดูสักการะอันคฤหบดีเตรียมไว้ เพื่อสองพระอัครสาวก ใคร่จะเสียดสีคฤหบดีโดยชาติ จึงกล่าวว่า คฤหบดี สักการะของท่านล้นเหลือ ก็แต่ในสักการะนี้ไม่มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น คฤหบดีถามว่า อะไรขอรับ พระเถระตอบว่า ขนมแดกงาน่ะสิ คฤหบดี คฤหบดีถูกรุกรานด้วยวาจา อุปมาด้วยกาโกรธแล้ว คฤหบดี นั่นอาวาสของท่าน เราจักหลีกไป แม้อันคฤหบดีห้ามถึงสามครั้ง ก็หลีกไปสู่สำนักพระศาสดา กราบทูลคำที่จิตตคฤหบดีและตนกล่าวแล้ว พระศาสดาตรัสว่า อุบาสกเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส อันเธอด่าด้วยคำเลว ดังนี้แล้วทรงปรับโทษแก่พระสุธรรมเถระนั้น แล้วรับสั่งให้สงฆ์ลงปฏิสารณียกรรม คือกรรมอันให้ระลึกถึงความผิด แล้วส่งไปว่า เธอจงไป ให้จิตตคฤหบดีอดโทษเสีย พระเถระไปในที่นั้นแล้ว แม้กล่าวว่า คฤหบดี นั่นโทษของอาตมาเท่านั้น ท่านจงอดโทษแก่อาตมาเถิด อันคฤหบดีนั้นห้ามว่า ผมไม่อดโทษ พระสุธรรมเถระเป็นผู้เก้อ ไม่อาจให้คฤหบดีนั้นอดโทษได้ จึงกลับมาสู่สำนักพระศาสดาอีกเทียว พระศาสดาแม้ทรงทราบว่าอุบาสกจักไม่อดโทษแก่พระสุธรรมนั้น ทรงดำริว่าภิกษุนี้กระด้างเพราะมานะ จงไปสู่ทาง 30 โยชน์แล้วกลับมา จึงไม่ทรงบอกอุบายให้อดโทษเลย ทรงส่งไปแล้ว ครั้นในกาลที่พระสุธรรมเถระนั้นกลับมา พระศาสดาประทานภิกษุผู้อนุทูตแก่เธอ ผู้นำมานะออกแล้ว ตรัสว่า เธอจงไปเถิด ไปกับภิกษุนี้ จงให้อุบาสกอดโทษ ดังนี้แล้วตรัสว่า ธรรมดาสมณะไม่ควรทำมานะหรือริษยาว่า วิหารของเรา ที่อยู่ของเรา อุบาสกของเรา อุบาสิกาของเรา เพราะเมื่อสมณะทำเช่นนั้น เหล่ากิเลส มีริษยาและมานะเป็นต้น ย่อมเจริญ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถาว่า ภิกษุผู้พาลพึงปรารถนาความยกย่องอันไม่มีอยู่ ความแวดล้อมในภิกษุทั้งหลาย ความเป็นใหญ่ในอาวาส และการบูชาในตระกูลแห่งชนอื่น ความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลว่า คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสอง จงสำคัญกรรมอันเขาทำเสร็จแล้ว เพราะอาศัยเราผู้เดียว จงเป็นไปในอำนาจของเราเท่านั้น ในกิจน้อยใหญ่ กิจไรๆ ริษยาและมานะย่อมเจริญแก่เธอ บรรดาบทเหล่านั้น คาถาที่พระองค์ทรงตรัสมีความว่า ภิกษุผู้พาลพึงปรารถนาความสรรเสริญอันไม่มีอยู่ คือภิกษุผู้พาลไม่มีศรัทธา เป็นผู้ทุศีล สดับน้อย ไม่สงัด เกียจคร้าน มีสติไม่ตั้งมั่น มีจิตไม่มั่นคง มีปัญญาทราม ไม่ใช่ขีณาสพ ย่อมปรารถนาความยกย่องอันไม่มีอยู่นี้ว่า ไฉนหนอชนพึงรู้จักเราว่า ภิกษุนี้มีศรัทธา มีศีล เป็นพหูสูต เป็นผู้สงัด ปรารภความเพียร มีสติตั้งมั่น มีจิตมั่นคง มีปัญญา เป็นพระขีณาสพ โดยนัยที่ท่านกล่าวไว้ในปาปิจฉตานิเทศว่า ภิกษุผู้ไม่มีศรัทธาเลย ย่อมปรารถนาว่า ชนจงรู้จักเราว่าผู้มีศรัทธาเป็นต้น ภิกษุผู้พาลตั้งอยู่ในความประพฤติด้วยอำนาจความอยากอย่างนี้ว่า ไฉนหนอภิกษุในวิหารทั้งสิ้น พึงแวดล้อมเราถามปัญหาอยู่ ชื่อว่าย่อมปรารถนาความแวดล้อมในภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พาลจัดเสนาสนะประณีตในท่ามกลางวิหาร เพื่อภิกษุทั้งหลาย มีภิกษุที่เป็นเพื่อนเห็น และเพื่อนคบเป็นต้นของตัว ด้วยบอกว่า พวกท่านจงอยู่ในเสนาสนะนี้ ส่วนตนเกียจการเสนาสนะที่ดี จัดเสนาสนะอันทราม และเสนาสนะอันอมนุษย์หวงแหนแล้ว ซึ่งตั้งอยู่สุดท้ายเพื่ออาคันตุกะภิกษุที่เหลือทั้งหลาย ด้วยบอกว่า พวกท่านจงอยู่ในเสนาสนะนี้ ชื่อว่าย่อมปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาวาส ภิกษุผู้พาลย่อมไม่ปรารถนาการบูชาด้วยปัจจัยสี่ในสกุลของมารดาและบิดาเลย และของพวกญาติก็ไม่ปรารถนา แต่ย่อมปรารถนาในสกุลของชนเหล่าอื่นเท่านั้น อย่างนี้ว่า ไฉนหนอชนเหล่านี้พึงถวายแก่เราคนเดียว ไม่พึงถวายแก่ภิกษุเหล่าอื่น ก็ความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลใดว่า พวกคฤหัสถ์และบรรพชิต แม้ทั้งสองจงสำคัญกิจอันตนทำแล้ว คือที่สำเร็จแล้วเพราะอาศัยเราเท่านั้น ด้วยความประสงค์อย่างนี้ว่า นวกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เขาทำแล้วในวิหาร ด้วยความสามารถการกระทำนวกรรม มีโรงอุบาสถเป็นต้น นวกกรรมนั้นทั้งหมด อันพระเถระของพวกเราทำแล้ว ความดำริย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลนั้นว่า คฤหัสถ์และบรรพชิตแม้ทั้งหมด จงเป็นไปในอำนาจของเราแต่ผู้เดียว คือ พาหนะและเครื่องอุปกรณ์ทั้งหลาย เป็นต้นว่า เกวียน โค พร้า ขวาน หรือโดยที่สุดกิจทั้งหลายเป็นต้นว่า อุ่นแม้เพียงข้าวยาคูแล้วดื่ม อันคฤหัสถ์และบรรพชิตจะพึงได้ก็ตามเถิด แต่บรรดากิจน้อยและกิจใหญ่ คือบรรดากรณียกิจทั้งน้อยทั้งใหญ่ เห็นปานนี้ คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลาย จงเป็นไปในอำนาจของเราเท่านั้น ในกิจไรๆ คือแม้ในกิจอย่างหนึ่ง อธิบายว่า จงถามเราเท่านั้นแล้วจึงกระทำ ความอยากนั้นและความดำริเห็นปานนี้ ย่อมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้พาลใด วิปัสสนามรรคและผล ย่อมไม่เจริญทีเดียวแก่ภิกษุผู้พาลนั้น แต่ตัณหาซึ่งบังเกิดขึ้นในทวารหกและมานะเก้าอย่าง ย่อมเจริญแก่ภิกษุผู้พาลนั้นอย่างเดียว เหมือนน้ำเจริญแก่ทะเลในเวลาพระจันทร์ขึ้นฉะนั้น ในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล แม้พระสุธรรมเถระฟังพระโอวาทนี้แล้ว ถวายบังคมพระศาสดา ลุกขึ้นจากอาสนะ กระทำประทักษิณแล้ว ไปกับภิกษุผู้เป็นอนุทูตนั้น กระทำคืนอาบัติในคลองจักษุของอุบาสก ยังอุบาสกให้อดโทษแล้ว พระสุธรรมเถระนั้น อันอุบาสกให้อดโทษ ด้วยคำว่า กระผมอดโทษขอรับ ถ้าโทษของกระผมมี ขอท่านจงอดโทษแก่กระผม ตั้งอยู่ในพระโอวาทที่พระศาสดาประทานแล้ว โดย 2-3 วันเท่านั้นก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแล้ว ฝ่ายอุบาสกคิดว่า เรายังไม่ได้เฝ้าพระศาสดาเลย บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ไม่ได้เฝ้าพระศาสดาเหมือนกัน ดำรงอยู่ในอนาคามิผล เราควรเฝ้าพระศาสดาโดยแท้ คฤหบดีนั้นให้เทียมเกวียน 500 เล่ม เต็มด้วยวัตถุมีงา ข้าวสาร เนยใส น้ำอ้อย และผ้านุ่งห่มเป็นต้น แล้วให้บอกแก่หมู่ภิกษุว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายใด ประสงค์จะเฝ้าพระศาสดา พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนั้นจงไป จักไม่ลำบากด้วยบิณฑบาตเป็นต้น ดังนี้แล้วก็ให้แจ้งแก่หมู่ภิกษุณี ทั้งแก่พวกอุบาสกทั้งหลาย ทั้งแก่พวกอุบาสิกา ภิกษุประมาณ 500 รูป ภิกษุณีประมาณ 500 รูป อุบาสกประมาณ 500 อุบาสิกาประมาณ 500 ออกไปกับคฤหบดีนั้น เขาตระเตรียมแล้ว โดยประการที่จะไม่มีความบกพร่องน้อยหนึ่ง ด้วยข้าวยาคูและภัตเป็นต้น ในหนทาง 30 โยชน์ เพื่อชน 3,000 คน คือเพื่อภิกษุเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแล และเพื่อบริษัทของตน ฝ่ายพวกเทวดาทราบความที่อุบาสกนั้นออกไปแล้ว ปลูกค่ายที่พักไว้ทุกๆ โยชน์ บำรุงมหาชนนั้นด้วยอาหารวัตถุ มีข้าวยาคู ของควรเคี้ยว ภัตและน้ำดื่มเป็นต้น อันเป็นทิพย์ ความบกพร่องด้วยวัตถุอะไรอะไรมิได้มีแล้วแก่ใครๆ มหาชนอันเทวดาทั้งหลายบำรุงอยู่อย่างนั้น เดินทางได้วันละโยชน์ วันละโยชน์ โดยเดือนหนึ่งก็ถึงกรุงสาวัตถี เกวียนทั้ง 500 เล่มยังเต็มบริบูรณ์ เช่นเดิมนั้นแหละ คฤหบดีได้สละบรรณาการอันพวกเทวดานั่นแลและมนุษย์ทั้งหลายนำมาไปแล้ว พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์เถระว่า อานนท์ ในเวลาบ่ายวันนี้ จิตตคฤหบดี อันอุบาสก 500 ห้อมล้อมแล้ว จักมาไหว้เรา พระอานนท์กราบทูลว่า พระเจ้าข้า ก็ในการที่จิตตคฤหบดีนั้นถวายบังคมพระองค์ ปาฏิหาริย์ไรๆ จักมีหรือ พระศาสดาตรัสตอบว่า จักมี อานนท์ พระอานนท์ทูลถามว่า ปาฏิหาริย์อะไรพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสตอบว่า ในการที่จิตตคฤหบดีนั้นมาไหว้เรา ฝนลูกเห็บแห่งดอกไม้ทิพย์มีสีห้าสี จักตกโดยถ่องแถวประมาณเพียงเข่า ในประเทศประมาณ 8 กรีส โดยวิธีนับอย่างของหลวง ชาวเมืองฟังข่าวนั้นแล้วคิดว่า ได้ยินว่าจิตตคฤหบดีผู้มีบุญมากอย่างนั้น จักมาถวายบังคมพระศาสดาวันนี้ เขาว่าปาฏิหาริย์เห็นปานนี้จักมี แม้พวกเราจักได้เห็นผู้มีบุญมากนั้น ดังนี้แล้วก็ได้ถือเอาเครื่องบรรณาการไปยืนอยู่สองข้างทาง ในการที่จิตตคฤหบดีมาใกล้วิหาร ภิกษุ 500 รูปมาถึงก่อน จิตตคฤหบดีกล่าวกับพวกอุบาสิกาว่า แม่ทั้งหลาย พวกท่านจงมาข้างหลัง แล้วส่วนตนกับอุบาสก 500 แวดล้อมแล้ว ได้ไปสู่สำนักของพระศาสดา ก็ชนทั้งหลายผู้ยืนอยู่ก็ดี นั่งก็ดี ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มิได้มีข้างนี้หรือข้างโน้น ย่อมยืนอยู่แน่นขนัดทีเดียว ในสองข้างแห่งพุทธวิถี จิตตคฤหบดีก้าวลงสู่พุทธวิถีใหญ่แล้ว ที่อันพระอริยสาวกผู้บรรลุผลสามแลดู แลดูหวั่นไหวแล้ว มหาชนแลดูแล้วด้วยคิดว่า เขาว่าคนนั้นคือจิตตคฤหบดี คฤหบดีนั้นเข้าเฝ้าพระศาสดา เข้าไปภายในพระพุทธรัศมี มี 1,600 จับพระบาทพระศาสดา จับพระบาทพระศาสดาที่ข้อพระบาททั้งสอง ถวายบังคมแล้ว ในขณะนั้นเอง ฝนดอกไม้มีประการดังกล่าว ตกแล้ว สาธุการ 1,000 เป็นไปแล้ว คฤหบดีนั้นอยู่ในสำนักพระศาสดาสิ้นเดือนหนึ่งแล ได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานทั้งสิ้น ให้นั่งในวิหาร ถวายทานใหญ่แล้ว ทำภิกษุแม้ผู้มากับตนไว้ภายในวิหาร บำรุงแล้ว ไม่ต้องหยิบอะไรอะไรในเกวียนของตนเลย แม้สักวันหนึ่ง ได้ทำกิจทุกอย่างด้วยบรรณาการ อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนำมาเท่านั้น จิตตคฤหบดีนั้น ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์มาด้วยตั้งใจว่าจักถวายทานแด่พระองค์ ได้พักอยู่ในระหว่างทางเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งของข้าพระองค์ล่วงไปแล้ว ในที่นี้ข้าพระองค์ไม่ได้เพื่อจะถือเอาของอะไรอะไรที่ข้าพระองค์นำมาเลย ได้ถวายทานสิ้นกาลเท่านี้ ด้วยบรรณาการที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนำมาเท่านั้น แม้ถ้าข้าพระองค์นั้นจักอยู่ในที่นี้สิ้นปีหนึ่ง ก็จักไม่ได้เพื่อจะถวายไทยธรรมของข้าพระองค์แน่แท้ ข้าพระองค์ปรารถนาจักถ่ายเกวียนแล้วไป ขอพระองค์จงโปรดให้บอกที่สำหรับเก็บแก่ข้าพระองค์เถิด พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์เถระว่า อานนท์ เธอจงให้จัดที่แห่งหนึ่งให้ว่าง ให้แก่อุบาสก พระเถระได้กระทำอย่างนั้นแล้ว ได้ยินว่าพระศาสดาทรงอนุญาตกัปปิยภูมิแก่จิตตคฤหบดีแล้ว ฝ่ายอุบาสกกับชน 3,000 ซึ่งมาพร้อมกับตน เดินทางกลับด้วยเกวียนเปล่าแล้ว พวกเทวดาและมนุษย์ลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า พระผู้เป็นเจ้า ท่านทำกรรมคือการเดินไปด้วยเกวียนเปล่า ดังนี้แล้วก็บรรจุเกวียนให้เต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการ คฤหบดีนั้นได้บำรุงมหาชนด้วยบรรณาการ อันเขานำมาเพื่อตนไปแล้ว พระอานนท์เถระถวายบังคมพระศาสดาแล้ว กราบทูลว่า พระเจ้าข้า จิตตคฤหบดี แม้เมื่อมาสู่สำนักของพระองค์มาแล้วโดยเดือนหนึ่ง อยู่ในที่นี้เดือนหนึ่งเหมือนกัน ได้ถวายทานด้วยบรรณาการที่เทวดาและมนุษย์นำมาเท่านั้น สิ้นกาลเท่านี้ ได้ยินว่า บัดนี้คฤหบดีนั้นทำเกวียน 500 เล่มให้เปล่า จักไปโดยเดือนหนึ่งเหมือนกัน ก็เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายลุกขึ้นแล้ว กล่าวแก่คฤหบดีนั้นว่า พระผู้เป็นเจ้า ท่านทำกรรมคือการเดินไปด้วยเกวียนเปล่า ดังนี้แล้วก็บรรจุเกวียนให้เต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการ ได้ยินว่าคฤหบดีบำรุงมหาชนด้วยเครื่องบรรณาการอันเทวดาและมนุษย์นำมาเพื่อตนนั่นแหละจักกลับไป ได้ยินว่าคฤหบดีบำรุงมหาชน ด้วยเครื่องบรรณาการอันเทวดาและมนุษย์นำมาเพื่อตนนั่นแหละ จักกลับไป พระเจ้าข้า ก็สักการะนี้เกิดขึ้นแก่คฤหบดีนั่น ผู้มาสู่สำนักของพระองค์เท่านั้นหรือ หรือแม้ไปที่อื่นก็เกิดขึ้นเหมือนกัน พระศาสดาตรัสว่า อานนท์ จิตตคฤหบดีนั้นมาสู่สำนักของเราก็ดี ไป ณ ที่อื่นก็ดี สักการะย่อมเกิดขึ้นทั้งนั้น เพราะอุบาสกนี้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส มีศีลสมบูรณ์ อุบาสกผู้เห็นปานนี้ ย่อมคบไปประเทศใดๆ ลาภสักการะย่อมเกิดขึ้นแก่เขาในประเทศนั้นๆ ทีเดียว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ผู้มีศรัทธา สมบูรณ์ด้วยศีล เพียบพร้อมด้วยยศ และโภคะ ย่อมคบประเทศใดๆ ย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้วในประเทศนั้นๆ ทีเดียว เมื่อพระศาสดาตรัสอย่างนั้นแล้ว พระอานนทเถระจึงทูลถามบุพกรรมของจิตตคฤหบดี ลำดับนั้น พระศาสดาเมื่อจะตรัสแก่พระอานนทเถระนั้น จึงตรัสว่า อานนท์ จิตตคฤหบดีนี้มีอภินิหารอันทำไว้ แทบบาทมูลของพระผู้มีพระภาค พระนามว่าปทุมุตตระ ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์สิ้นแสนกัป ในกาลแห่งพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสปะ เกิดในสกุลของพรานเนื้อ ถึงความเจริญแล้ว วันหนึ่ง เมื่อฝนตกอยู่ ถือหอกไปสู่ป่า เพื่อต้องการจะล่าเนื้อ ตรวจดูหมู่เนื้ออยู่ เห็นภิกษุรูปหนึ่ง นั่งคลุมศีรษะที่เงื้อมแห่งหนึ่ง จึงคิดว่า พระผู้เป็นเจ้ารูปเดียวจักนั่งทำสมณธรรม เราจักนำอาหารมาเพื่อพระผู้เป็นเจ้านั้น ดังนี้แล้วรีบไปสู่เรือน ให้คนปิ้งเนื้อที่ตนนำมาเมื่อวาน ที่เตาแห่งหนึ่ง ให้หุงข้าวที่เตาแห่งหนึ่ง เห็นภิกษุเที่ยวบิณฑบาตพวกอื่น ก็รับบาตรของภิกษุแม้เหล่านั้น นิมนต์ให้นั่งเหนืออาสนะที่จัดไว้ ตระเตรียมภิกษาแล้วสั่งคนอื่นว่า พวกท่านจงอังคาสพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ใส่ภัตนั้นลงในตะกร้า ถือเดินไป เลือกเก็บดอกไม้ต่างๆ ในระหว่างทาง ห่อด้วยใบไม้ไปสู่ที่พระเถระนั่งแล้ว กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงทำความสงเคราะห์แก่กระผมเถิด ดังนี้แล้วรับบาตรให้เต็มด้วยภัต แล้ววางไว้ในมือของพระเถระ กระทำการบูชาด้วยดอกไม้เหล่านั้น ตั้งความปรารถนาว่า บิณฑบาตอันมีรสนี้ พร้อมด้วยดอกไม้เครื่องบูชา ยังจิตของข้าพเจ้าให้ยินดีฉันใด ขอบรรณาการ 1,000 จงมายังจิตของข้าพเจ้าให้ยินดี ในที่ที่ข้าพเจ้าเกิดแล้ว เกิดแล้วฉันนั้น และขอฝนมีดอกไม้ มีสีห้าสีจงตก เขาบำเพ็ญกุศลจนตลอดชีพ เกิดในเทวโลก ฝนดอกไม้ทิพย์ตกแล้ว โดยถ่องแถว ประมาณเพียงเข่า ในที่ที่เขาเกิดแล้ว แม้ในกาลนี้ ฝนดอกไม้ทิพย์ก็ตกในวันที่เขาเกิดแล้ว และเมื่อเขามาในที่นี้ การนำบรรณาการมา และการที่เกวียนเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการ เป็นผลแห่งกรรมนั้นแล และเมื่อเขามาในที่นี้ การนำบรรณาการมา และการที่เกวียนเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการ เป็นผลแห่งกรรมนั้นแล